สวัสดีค่ะ น้ำพาลุย channel สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนตอนเช้าๆนะคะ พี่น้องมื้อนี้น้ำกับผ้ามา เราชมสวนคือเก่านะพี่น้อง หลังจากพายุถล่มลงมา หนักมากค่ะ หนักถือว่าหนักมาก แต่ว่าแปลงหอมข่อยก็ยังอยู่ดีสำบายอยู่พี่น้องจ้ะ ยังปลอดภัยเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้กำลังโผล่ขึ้นมาหลายแล้วพี่น้องหอมพุ่นนะ สุดยอดมากๆค่ะทุกคน เริ่มสิยิ้มออกเลยจักหน่อยพี่น้อง มันก็จะได้ฉีดฮอร์โมนเพิ่นนะคะ ทุกท่านเนาะ ครบรอบแล้วแล้ว เราก็ต้องดูแลจักหน่อยพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เกิดขึ้นมาหลายแล้วพี่น้อง หอมแดงพี่น้อง เบิ่งเลาะสวนหอมแดงตอนเช้าๆนะคะ ทุกท่าน วันนี้น้ำก็สิได้เอาเชือกมามัดกิ่งฝรั่งนะพี่น้อง กิ่งบักสีดานี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามัดให้มันอยู่กับเสาพี่น้อง มันย่านมันหักนะคะ มันกลางมันนำไปทั่วทีปทั่วแดน สิมัดมันไว้ก่อนพี่น้อง นี่เลาะสวนยามเช้าพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศแดดออกตอนเช้าๆนะคะทุกคน แปลงนี้พี่น้อง ปลูกตอนไหนก็ตามบ่ผิดหวัง นี่ แปลงนี้แม่พี่น้อง ปลูกข้างในก็งามข้างใน สุดแรกๆแฮ่งแต่งาม แปลงนี้งามอีหลีพี่น้อง นั่นแปลว่ามันเกิดขึ้นเพราะดินนะคะทุกคน งามพี่น้อง พี่น้อง งามตลอดสายพุ่น พุ่น งามคักงามแน่ค่ะทุกท่าน บรรยากาศอยู่สวนตอนเช้าพี่น้อง อันนี้เป็นสวนหอมแดงนะคะทุกท่าน อันนี้เอาหอมออกแล้ว น้ำสิเอาผักบุ้งลงเนาะพี่น้องจ้ะ เอาผักบุ้งจีนลงนะคะ ใส่ผักบุ้งจีนลง แล้วก็ค่อยสิกลับขึ้นมาใส่หอมอีกเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าถ้าต้นบักสีดาเฮาใหญ่แล้ว เฮาอาจสิบ่ได้ใส่ แต่ว่าส่วนมันสิใหญ่เนาะพี่น้อง นั่นก็ปลูกได้หลายเติบแล้วพี่น้อง อันนี้สิเป็นโซนผักคะน้าเด้อพี่น้องจ้ะ อันนี้เป็นโซนคะน้าว่าซั่นว่า คะน้าไต้หวันว่าซั่นว่าพี่น้อง ก็สิเป็นแนวใดเพิ่นกำลังเกิดนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ ซุมนี้ก็ได้ รอสวนยามเช้าพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้เป็นผักกาดสอยพี่น้อง ผักกาดสอย พวงใหญ่พี่น้อง ยามมาสิเก็บอัน ว่าสิเก็บไปอันคั้นส้มซั่นเด้พี่น้อง บ่ทันได้เอาไปอยู่ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆกับสวนผักเนาะพี่น้อง รอเบิ่งสวนตอนเช้าๆจักหน่อยก่อนจ้ะ สวนหอมแดงน้ำพี่น้องเอ้ย นะงามแล้วพี่น้อง แล้วต่อไปน้ำก็สิได้สั่งหลายเติบอยู่พี่น้อง สั่งหอมแดง สิเอาไว้เฮ็ดแนวซินะพี่น้อง จ้ะสิเอาไว้เฮ็ดแนวจักสองร่องว่าซั่นโครงการเนี่ย อันใดงามก็สิเอาร่องนั้นมาไว้พี่น้องเนาะไว้ถ้าเฮ็ดแนวนะคะ อันนี้เริ่มทยอยเกิดหลายคือกันพี่น้องเว้าก็เว้าว่าเกิดจนแทบสิหมดทุกต้นแล้วนะพี่น้องเนาะที่เฮาปลูกลงไปนี่ ปลูกก็จะหมดแล้วที่เกิดก็จะหมดทุกต้นแล้วพี่น้องนี่ หาตั้งแถวค่ะยังบ่หมดทุกต้นแต่ว่าใกล้จะแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็โผล่ขึ้นมาค่ะทุกท่าน การที่น้ำปลูกนี่ บ่มีพลาดที่ว่าสิบ่เกิดเด้พี่น้องเกิดทุกแถวนะคะ เกิดทุกแถวมีแต่ว่าสิเกิดช้าเกิดเร็วเนาะพี่น้องเนาะ บางนี้นะโอ้ยเป็นแม่นงามหลายพี่น้องแปลงนี้เบิ่งแหน่เพิ่น สุดยอดมากๆพี่น้องเพิ่นน่ะ งามคักแปลงนี้ลอง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ตื่นมาก็แต่งเช้า แต่งให้อยู่ในกินตอนเช้าๆก็เลาะเบิ่งสวนนี่แหละพี่น้องเวียกน้ำแต่ละมื้อ มื้อนี้ก็สิได้ไปเก็บดอกกระเจียวเนาะพี่น้องว่าสิเอาหน่อใดไปขายข้างทางเฮาจั่งใดถ้าเบิ่งก่อนจ้ะ ต้นนี้ก็ตายแล้วพี่น้อง ต้นสีดาเขาต้นนี้แถวนี้ในที่สุดก็ตายอยู่3ต้นบ่ฮะ 1 2ตาย2ต้นพี่น้องแถวนี้ที่แรกว่าบ่ตาย มันสิได้มา มัดกิ่งสีดาอยู่พี่น้อง เพราะว่า คุณนะคะ งามเด้อพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้างามงามมองต้นกล้วยน้ำอยู่พุ่นนะพี่น้อง กล้วยก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ อุดมสมบูรณ์ทั้งใต้น้ำก็ลงข้าวโพดเต็มแล้วพี่น้อง ลงใส่ตรงช่องกลางของต้นกล้วยนะพี่น้องสวยกล้วยสิใหญ่ก็ได้ขายข้าวโพดหลายเที่ยอยู่ อันนี้ก็บริเวณสวนหอมแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งใต้ต้นสมมาก่อนจ้ะเพราะว่า บางนี้ปลูกที่แรกพี่น้องที่ผ่านมานั้นลงผักบุ้งบ่ได้ปลูกหอมนะคะ สิได้เอากิ่งมักสีดาขึ้นพี่น้อง ตกแต่แซะอยู่นี่ มันจะได้มา ดึงหญ้าออกข้างๆนี่พี่น้องใช่ไหม ขนาดคุ้มไว้ปานใดก็ยังโผล่ขึ้นมานะคะเนาะ ร่องนี้มาตรฐานแห่งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะสูงกว่าหมู่ นี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดหยังก็ตามคันเฮาเอาใจใส่เฮาดูแลเพิ่นเพิ่นก็สิใหญ่ไวนะพี่น้องเนาะ ความเจริญเติบโตนะคะ อันนี้ก็เป็น ที่พักแรมของน้ำนั่นล่ะพี่น้อง มันก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างไปพี่น้อง สิเอาอิหยังมากมายกับชีวิต สิได้มัดกิ่งไว้แล้วพี่น้องมันตกลงแล้ว เดี๋ยวมันสิหักนะคะเนาะ นี่จ้ะ มองนี่จ้ะ มันอีหยังมาขวดมาเขียดอีกค่ะฮะ มีห้อยขวดอยู่เด้ กระรอกกระแตบ่ สิมาขวดอีหยังทั้งบ่ย้านมันตาย จะเป็นห้อยหยังมาขวดละพี่น้องมื้อนี้ มาขวดหอดหอมแดงสิเรียน แนวบ่ให้เฮ็ดก็พากันมาเฮ็ดซั่นนะ แนวขี้ดื้อขี้มึนเนาะ กระรอกกระแตก็ได้ หอมแดงหอมแดงพี่น้องเอ้ย ค่อยเฮ็ดไป เขาก็สิเติบโตตามกาลเวลาของเขาพี่น้อง หญ้าเกิดมาก็เอาออกจ้ะ คันเฮาบ่ฟ้าวเอาออกมันใหญ่ขึ้นมา มันสิเฮ็ดยากพี่น้อง เห็นแล้วเฮาก็เอาออกโลด มันเป็นปีแรกนะคะทุกท่าน ปีแรกก็สิรกจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าหมากหญ้าแต่ปีกายก็สิดกหลายเติบ มันเป็นคือจั่งอันใบข้าวนี่ล่ะพี่น้อง มันมาแต่นำมันแกบเนาะค่ะ มาแต่นำแกบ บริเวณโดยรอบของสวนพี่น้อง จุ่มน้อยๆ เนี่ย โอ้ย เกิดดีหลาย เป็นคือว่าอ้นใบฟ้าทะลายโจรนี่ล่ะพี่น้อง จะมันเกิดดีคักเนี่ย โอ้ย ต้องดึงฮอดหอมพุ้นเด้อพี่น้อง มันเป็นใบหญ้า เป็นคือใบข้าวนี่แหม ต้นซุมนี่ มันเกิดดีแฮง เป็นแมงวันผักหอมปี จักหญ้าแนวใดพี่น้อง กูอย่างกูแนวหญ้า เห็นบ่ได้ เดี๋ยวข้อยดึงออก แล้วข้อยคันเขียว นี่แม่พี่น้อง ต้นนั้นห่านี่แม่ จะเป็นต้นหยัง เกิดดีหลาย เกิดโพดโพ กระรอกกระแตเพิ่นก็มาหาอยู่หากินตามประสาเพิ่น แต่ว่าคันสิมาทำลายข้าวของก็สิบ่ได้เห็นแล่นอีกต่อไป มันเป็นต้นเขาต้นหญ้าผสมกันเนาะพี่น้อง นี่แม่จ้ะ ต้นหญ้าต้นเขาผสมกันเพราะมันมาจะน้ำแกบนะคะเนาะ เป็นมาจะน้ำแกบ จะเอาออกกันแล้วพี่น้อง เอาออกมันก็สิมาเบียดเบียนเฮาเนาะ ตะกี้ก็บ่มีดอกพูดใส่แกบลงไปมีโลด น้ำเสียออกก่อน จ้ะ หญ้ามาโพดเถอะ หญ้าใบเขา มนุษย์แม่นา โอ้ย เอาออกเอาออกก็ได้พี่น้องเลย ข้อยนี่เป็นคนบ่มักปานใดคันมีหญ้ามาผสมกับ แปลงผักแปลงหอมนี่หนหวยตัว ดึงออกแล้วจ้ะ บ่ต้องให้มันหลงเลียจักอย่าง ดึงออกอ๋อ โอ้ยจะไปมา เป็นน้ำเกียบคักเนี่ย พี่น้องจะเบิ่ง มาจะน้ำเกียบ เอาได้ย่างขึ้นมาอีกรอบค่ะ มันเกิดใหม่พี่น้องว่ามันนั่น ปลูกใหม่หน้าดินใหม่เฮา เอาหญ้าบ่ทันได้ได้ปานใดมันบุกเบิกเทื่อแรกเนาะพี่น้อง ปีสองปีสามก็สิเปลี่ยนเอิดเติดอยู่ละจ้ะ พุ่นละ ก็เริ่มสิหนาวแล้วพี่น้อง จักหน่อยแตกกอใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็สิหนาตึบแล้วจ้ะ ต้นฟ้าทะลายโจรนี่หลายแฮงเลย แม่นหลายอีหลี โอ้เสียงเนาะพี่น้องธรรมชาติคักเนาะค่ะเนาะเพิ่น ทางใต้ก็บ่ผิดหวังคือกันพี่น้องเอ้ย ปลูกหาได้ก็งามหานั้นละใต้ๆเนาะดินมันงามพี่น้องหม้องใดดินบ่งามปลูกก็บ่งาม อยู่กับดินนำจ้ะ ยามมื้อเช้าก็ฟังเสียงนกตอนสายมาก็ฟังเสียงกา ฮ้องแซวซะอยู่ โอ้โหกำลังงามกำลังงาม สวยงามพี่น้อง บรรยากาศสวนหอมนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะทุกคน หอมสวยๆงามๆพี่น้อง พอได้เมื่อ ยังมือสอกหลายเลย
หอมเกิดแล้วจ้ะนี่แม่
เริ่มแล้วจ้า ไปนำสิพาไป รอเบิ่งอันนั้นจักหน่อยเนาะ ไปพี่น้อง สิพารอเบิ่งข้างล่างจักหน่อย ต้องหันอ้ายเพิ่นมาเว้าคุยนำกันเลย หยุดไปจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างใต้ก่อนพี่น้องมันสิเป็นงามบ่ ข้างล่างเป็นไงบ้าง หลายเด้อพี่น้องหญ้านะหานี่หลายแฮง นี่ค่ะพี่น้องข้างล่างสิประมาณนี้นะคะเนาะ เราเบิ่งก่อนพี่น้อง หลายบ่เอาออกก่อนพี่น้องมันหลาย หญ้าก็ได้ ไปค่ะบัดนี้ สิเบิ่งข้างล่างจักหน่อยกันจ้ะพี่น้อง โอ้ได้การอยู่ตัวนี้ นี่นะโอ้ได้การอยู่ได้การอยู่ พี่น้องบางหันบ่ได้ปลูกเด้มึงเนี่ย บ่ได้ปลูกหอมนะคะบางหัน เพราะว่าเอาผักบุ้งใส่เนาะพี่น้องบัดที่นี้ได้การอยู่จ้ะพุ่นน่ะ งามอยู่พี่น้องถือว่าผ่านอยู่ เกิดดีขนาดละ โอ้ งามคักงามแน่ละ ว่าแต่มันใหญ่เนาะค่ะ บรรยากาศ ผักชีกันปล่อยมันใหญ่จักหน่อยกันหม่องนี้ ว่าสิเอาหอมใส่อีกเพราะจั่งใด อาจจะใส่ผักบุ้งก็ว่าได้ งามอยู่พี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่จ้ะ แต่ว่าหม่องนี้บ่ทันได้เกิดคักปานใด มันปลูกสุดท้ายหมู่เนาะ อันนี้ปลูกสุดท้ายหมู่อีหลี หาหญ้าออกจักหน่อยก่อน โอ้ย สุมปูสุมปุ๋ยครับ บรรยากาศสวนพี่น้อง สิเอาหญ้าฝั่งนั้นออกอยู่ เราวันหลังเรามื้อนี้บ่ทันดอกพี่น้อง เราสิไปรอเก็บดอกกระเจียวก่อนค่ะ บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้นางก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ถ้ามาเบิ่งหอมงามหอมสวยพี่น้อง หอมงามหอมสวยค่ะ ข้างล่างให้งามกว่าข้างบนอีกพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศสวยงามค่ะ สวยงาม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำพาลุย channel เด้อพี่น้องเด้อ สินำสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ วันนี้นับไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ ค่อยสิมาลงหอมแบ่งให้เบิ่งอีกพี่น้อง ว่ามันสิใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ครบรอบฉีดฮอร์โมนนะคะ ทุกท่านก็สิได้ฉีดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้มาลาพาจากด้วยภาพบรรยากาศสวนหอมแบ่งไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ รักและสวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ